พี่อำนาจเกี่ยวข้าวแล้ว ถ้าเรารวมแล้วได้27เกวียนก็ ไร่ละ90 ถัง
เดี๋ยวดูอีกสองอุ้มทำได้สี่เกียนก็27เกียนเลยนะถ้าได้สี่เกียนนะ
ถ้าเต็มอุ้มอะเนาะ
ไอ้น้องโทอุ้มก็ได้นะสี่เกียนได้แน่
แล้วก็รอดูชั่งใบน้ำหนักอีกทีหนึ่ง
23 4 5 6 27แหละ ยืนเที่ยวเนี่ยนะได้เท่าไหร่27ได้แน่ หกสามเก้า27เกียน
ก็เท่ากับไร่ละ90 ถัง
90ถัง 90 ถัง
ไร่ละ90ถังก็ กำไร
กำไร
ยังไงก็กำไรเพราะต้นทุนเราถูก ใช่ปะเออต้นทุนเราถูก
ถูกทุนน้อยจังเลยยาก็ต้องเที่ยว ที่ต้องเที่ยวสวัสดีพนุกสาม
นี่ รอบหน้ารอบหน้าเพราะทำนาเรายังต้องทำนาอยู่อีกมีให้แก้มือได้ทุกครั้ง
แก้มือ ใส่ตามกำหนดเขา
ต้องเอาให้ได้
ตามที่เขา เอาให้ได้
ไร่ละเราตั้งเป้าไปก่อนคือรอบนี้เราใส่แค่2ครั้งเรายังได้ไร่ละ90ถัง
ใช่
รอบหน้าเราใส่ตามกำหนดให้ได้เลยเนี่ย เกวียนกว่าเนี่ยต้องได้แน่
เพราะมันตามสูตรเขา
ใช่
ตามสูตร
ตามสูตรตามเวลาตามข้าวที่ใส่กันไป ซึ่งตอนนี้เรามาใส่ตอนนั้น35วันเนาะแล้วก็มาใส่ตอนใกล้รับท้อง
อายุเยอะแล้วอะมามันข้าวจน จะใส่ปุ๋ยรุ่นสองแล้วอะ จะหว่านปุ๋ยรุ่นสองอยู่เลย
อุ้ยโผล่แล้วนี่นะ
โอ้โหสองเกียนนะสองเกียนเทินนะ
สองเกวียนแล้วเดี๋ยวเหลือไอ้คันนู้น
เหลือไอ้โน่นนะแต่รุ่นนี้ขโนนถ้ามันโผล่มันก็ได้สองเกียนก็ตีว่าสี่อะ
สี่ก็ขึ้นไป
27อะเรา 23ก็ได้27
27 27ก็90ถัง
90ถัง